จากบาท
เอ้า4,900
อีหลีบอก
เออ
มึงอยากตัวกู
บ่ตัว
เอาไม่โกรธเร็วๆไม่โกรธเลย
ก็ไม่โกรธ ไม่โกรธ
เท่าไหร่
20,000
ดีจริงเหรอ
อันนี้ไม่เอาเด้ออันนี้ไม่เอาอันนี้แกล้ง
มึงไม่ต้องเลยเอา 20,000
อันนี้แกล้งอันนี้แกล้งอันนี้แกล้ง
ไม่
12,000 12,000
2ก็ไม่ได้
เออ
12,000ก็ไม่ได้
8,900
ไม่
นั่นเจ็บมากเขาเจ็บมากเขาเจ็บมากเขาเจ็บมาก
สรุปอี 20,000นี้จริงๆใช่ไหม
ไม่ใช่พูดให้พูดตบมุก
สวัสดีนะคะน้องๆวันนี้พี่นันก็ได้เข้ามาบ้านใหม่นะก็เอาของเข้าบ้านใหม่เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าพี่บิ๊กมันเอาอะไรเข้ามาในบ้าน เคยเห็นผีบ้าไหมน้องๆ
นั่งสบายแท้
เปิดประตูอะไรแรงจังเลยอะ
แล้วมึงถ่ายอะไรเนี่ยไม่ช่วยกูมายกของ
ถ่ายผีบ้าไง
ถ่ายที่บ้า
<laughs>
หืมบอ
ป้านมึงกล้ายกเท้าใส่กูเหรอ
ไปยกของ
เอาอะไรมาเนี่ยไหนดูหน่อย
ของรักกูเว้ย
ไหนดูซิมีอะไรบ้าง
ของรักอะครับ
ของรักแบบไหนไหนโชว์น้องๆซิว่ามีอะไรบ้าง
ก็ไม่ค่อยมีอะไรนิดเดียวเนี่ย 2-3 กล่อง
อือหือดูนิดเดียว
อะไร
นี่ในกล่องนี้คือดราก้อนบอลหมดเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
ไหนลองเปิดดูดิไม่เชื่อ
ไม่มีจริงๆ
ไหน นี่คือคนบ้านะคะน้องๆทุกคนดูมันขนของมาในบ้าน
อันนี้กระเป๋าเสื้อผ้าจะไปเป็นดราก้อนบอลได้ยังไง
อ๋อ อันนี้เสื้อผ้าใช่ไหม เทนเทนเทน โอ้โห นี่เอาอย่างนี้เลยเหรอเสื้อผ้านี่คือไม่ต้องใส่ใช่ไหมคุณบิ๊ก เดี๋ยวแนนเอาผ้าขี้ริ้วมาให้เธอใส่นะ โอ้โหดูทุกคน ดูคนบ้านะคะย้ายของเข้าบ้านไม่เอาอะไรมาเลยค่ะเอาแต่กล่องดราก้อนบอลมา
ไม่เป็นไร มีดราก้อนบอลคืออยู่ได้
ดูสิ ดูมันต้องบ้าขนาดไหน นี่ถึงกับต้องไปนอนโอ้โห ดูสิ บิ๊กมึงเกินไปแล้ว แนนบอกว่าให้เอาเสื้อผ้ามาแล้วคือทำไมต้องเอาต่อ
ไม่ต้องใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็อยู่ได้เว้ย
อ่ะถอดเดี๋ยวนี้เลยถ้าไม่ใส่อ่ะ
เกินไปอะป่ะ
ไม่ต้องเลย
ไปช่วยเขายกของได้แล้วถ่ายอะไรก็ไม่รู้
โอ้ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันจะเอาอะไรมาอีกหนักมากหนักจริงๆ ปวดหัว ปวดหัวมากอยู่กับมันนะคะน้องๆดู โอ้โหดูน้องๆกล้องไม่หัน ตู้เย็นเหรอนะ
เออ
อันนี้คือตู้เย็นน้อยเหรอ
ตู้เย็น เอาไปไว้ในห้องเกม
โอ้โห
โอเคครับนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มาแนะนำมาดูที่เพชรพี่กันก่อนนะครับตอนนี้มีอยู่211เพชรเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเว็บสุ่มเพชรตัวนี้มันจะดีขนาดไหนครับนี่เลยครับเว็บ24 Store ครับบอกเลยว่าเขาอัปเดตเกมใหม่นะบอกเลยว่ารางวัลแจกดีมากๆครับทุกคนดูกันครับก่อนอื่นเลยมาที่บนขวาตรงนี้เข้าสู่ระบบครับแล้วไปที่ล็อกอินด้วย Facebook ครับผม หลังจากนั้นครับทุกคนครับมาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน True Wallet ครับคนจะเห็นเบอร์ True Wallet นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะให้โอนเงินเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนโอนเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับในช่องแรกนะครับให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับส่วนช่องที่2ให้ใส่เป็นจำนวนเงินนะครับ โอ้โหทุกคนแค่นี้ครับเติมเงินสำเร็จพอเติมเงินเสร็จครับทุกคนกลับมาหน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนพอกลับมาหน้าแรกเสร็จครับน้องๆจะเห็นหัวข้อสุ่มของรางวัลอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับกดคลิกเข้าไปเลยวันนี้พี่จะแนะนำเกมที่เรียกว่าโยกสล็อตนะครับแต่มันมี2อันนะครับดูดีๆนะพี่จะมาเล่นโยกสล็อตอันนี้ดีกว่าของรางวัลเยอะแยะมากมายแล้วจ่ายดีด้วยนะครับทุกคนเข้าไปดูกันเลยนี่ครับเข้ามาสู่หน้าเกมเรียบร้อยเราเห็นของรางวัลโอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทุกคนเห็นเปล่าสุ่มครั้งละ10เครดิตเท่านั้นนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าพี่จะโชคดีหรือเปล่านะครับน้องๆเริ่มทำการสุ่มกันเลย let's go ไม่ได้รางวัล1อันอย่างนี้แสดงว่าชัดเจนอีกแล้วแจ่มแจ้งแดงแจ๋พี่น่าจะเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คุณได้ Garena 1,500 เชลคือยังไงเฮ้ยแค่ช่องเดียวเหรอพี่เข้าใจว่ามันต้องเหมือนกัน3อันทุกคนแค่ช่องเดียวโผล่มาพี่ได้รางวัลเลยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเฮ้ยเอาอีกเอาอีกไม่รอแล้วทุกคนไม่รอแล้วแค่ช่องเดียวเท่านั้นวิเกมมันดีเกินทุกคนไม่เล่นไม่ได้แล้วนะแบบนี้ของรางวัลออกดีเกินมาเลย1อันเฮ้ย 3,000 เฮ้ย 3,000 ช่องเดียวก็พอ ว้าโย 1,500 เชล Garena อีกแล้วทุกคนนี่ฮะได้ 1,500 เชล2ใบครับเดี๋ยวพี่ไปเติมให้ดูนะทุกคนไปลุยโอเคครับวิธีการเติมเกมง่ายๆครับเข้ามาที่หน้าเว็บเติมเกมครับแล้วกดเข้าไปที่ Free Fire ครับหลังจากนั้นล็อกอินตามที่น้องๆสะดวกครับพอทุกคนล็อกอินเสร็จครับให้เลือกที่หัวข้อ Garena นะครับตรงนี้ครับปั๊บกดเข้ามาแล้วก็นี่พอกดเข้ามาที่หน้าจอเติมบัตร Garena นะครับก็นำเลขรหัสที่ได้รับครับมาใส่ตรงช่องตรงนี้แล้วกดยืนยันได้เลยนะทุกคนไปดูกันต่อ รหัสแรกมาแล้วนะทุกคนกดยืนยันไปเลยนี่ยินดีด้วยคุณได้รับทั้งหมดนี่ครับ 1,500 เชลตรงนี้ครับ 3,600 กว่าเพชรนะทุกคนนะไปเอาอีกรหัสหนึ่งกันเลยดีกว่าครับรหัสที่2มาเลยดีกว่าไปเติมครับโอเคกลับมาหน้าเติมเกมเรียบร้อยแล้ววางรหัสแล้วกดยืนยันไปอีกหนึ่งทีอ้าวได้มาอีก 3,600 กว่าเพชรรวมกัน2ครั้งก็น่าจะประมาณ 7,000 กว่าเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าพี่เนี่ยได้เพชรจริงหรือเปล่าไป1 2 3 let's go 7,607 เพชรครับน้องๆทุกคนเพชรเข้าจริงไม่ได้จกตาครับน้องๆหนูๆครับนี่เลยครับน้องๆหนูๆทุกคน24 Store เกมใหม่เขาอัปเดตมาแจกเยอะแจกจริงครับทุกคนครับมาลองเล่นมาใช้บริการกันได้ครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย let's go
นี่อย่าบอกนะว่าเป็นดราก้อนบอลอีกอะ
ไม่ใช่เขาจะบ้าซื้ออะไรอันใหญ่ขนาดนี้
แน่นเผาทิ้งจริงๆนะพี่บิ๊ก
บ้าหรือเปล่า ใคร
ไม่ต้องเลยไหนตู้เย็นขอดูหน่อย
เดี๋ยวค่อยดู
เออเปิดตอนนี้เลยอยากดูเนี่ยน้องๆก็อยากดูว่าตู้เย็นอะไร
เดี๋ยวต้อง ยกขึ้นบนบ้านเดี๋ยวค่อยเปิด
เปิดตอนนี้แหละอยากดูไง มันสวยไหม
ตู้เย็นสวย
ยี่ห้ออะไร จริงเหรอ
ถ่ายจริงไหมนี่
ถ่ายจริงๆถ่ายเก็บไว้นี่แหละถ่ายเก็บไว้ดูเล่น
กดไลค์ก่อนบอกน้องๆกดไลค์เดี๋ยวนี้
น้องๆกดไลค์กดแชร์พี่บิ๊กหน่อยนะคะถ้าอยากให้พี่บิ๊กเปิดกล่องนี้พี่แนนอยากรู้ว่ามันเป็นตู้เย็นจริงๆไหม
มึงนี่เนาะ มึงคืออยากกูแท้
โอ้โห ตู้เย็นแล้วทำไมต้องหวงกล่องขนาดนี้คะ
เอาทำไมอ่ะก็ประกันอ่ะ
หืม
ประกันไงตู้เย็นก็ต้องมีประกันดิ
เหรอ
เปิดก็ได้
ประกันมันเป็นใบไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนี้
ไม่เดี๋ยวนี้เขาเป็นกล่องซื่อๆเลย พร้อมแล้ว
ไหน
เอ้านี่มันท้าย
อืม
ตู้เย็นมันคว่ำไม่ได้เดี๋ยวน้ำยาแอร์หกเอ้ยน้ำยาตู้เย็นหก พร้อมปะ
พร้อมไหน
โฟกัสดีๆ นะจ๊ะ1 2 3ไปไหนวะ
ตู้เย็นรุ่น X Studio เหรอ
เออ ยี่ห้อใหม่
ทำไมไม่เคยเห็นเลย
แห่งวงการตู้เย็น โอ้มันถอดผู้เดียวได้บ่ล่ะนี่
บซอยเด้อค่ะของไผของมัน
เฮ้ย
โอ้ กูว่าแล้ว
ว่าแล้วอีหยัง
บิ๊กมึงยังบอกว่าในนั้นมันเป็นดราก้อนบอลเหรอ
ลางสาม motherfucker งงนะงง
มีร่างหนึ่งร่างสองร่างสามนำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีกี่ร่างนี่
มันเปิดจังไหนวะ
ป้าดบิ๊กมันตัวเท่าไหร่เนี่ยฮะนั่นถามหน่อย
ไม่แพง
มันไม่แพงได้ไงมันตัวขนาดเนี้ย
เขาเป็นสมาคมเขาแบ่งขายกัน
มึงไม่ต้องเลยสมาคมแบบไหน
สมาคม BIKII เขารู้จักท่าน BIKII ไงเขาก็อยากแบ่งขายกันหมดเลย อันนี้มันถอดจังไหนนี่
ป้าดมึงคือเป็นโพดแถบิ๊ก
เขาว่าเป็นพวกดอกตัวเท่านี้เองมาเดี๋ยวมาดูกันพร้อมๆกันดีกว่า
เท่าไหร่เนี่ยเอาจริงๆเท่าไหร่ไม่แพงนั่นคือเท่าไหร่
ตัวนี้ 4,000 กว่าบาท
จริงเหรอ
お前はもう死んでいる。何？
กัน
บอ อ๋อสรุปเปิดออกมามีแต่กล่องโฟม ซื้อมา4,000ใช่ไหม
4,900
เขาคงเอาแต่หัวให้อ่ะแล้วตัว
อย่ารู้ดีมาดูพร้อมกันเร็ว
นะ
1 2 3เพ
ไม่ใช่ผิดทางจ้ะ
1 2 3อีหยังวะ
<laughs> อืม
อ๋อ
อะไรเนี่ย
อีหยังวะว้าว งง motherfucker ก็งงนะ
โอ้ยเนาะ
งง motherfucker ก็งง
กูระบ่เข้าใจมึงจริงๆเลยพี่บิ๊ก
ว้า ว
<laughs>
อร่อย
มันต้องบ้า มันต้องบ้าขนาดไหนนี่ซื้อตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
แค่ดมก็หอมแล้ว
อันนี้คือตัวมันใช่ไหม มีกี่ตัวเนี่ย
มีตัวเดียว ก็ถึงบอกมัน 4,000
อ๋อเหรอ
เออ
เอาทำไมมันตัวเล็กจังเลยอ่ะ4,000
เอ้า นี่ใหญ่แล้ว 4,000 น่ะ
จริงเหรอ
มาเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกัน โอ้ยนี่ของใหญ่ นี่ของใหญ่ของโต
อ๋อ นี่หัวมัน
ถุยเหรอไม่ใช่ครับ
ป๊าดต้องโง่งมงายขนาดไหนนี่ซื้อดราก้อนบอล4,000เนี่ย
ไม่มีครับ ไม่มีคำว่าโง่งมงาย
แต่พี่นานว่ามันไม่น่าจะ4,000นะน้องๆไม่เชื่อ
มัน 4,000 ครับฮัลโหลไปถามใครก็ได้ครับ นี่
อ่ะแล้วถ้าถามมาแล้วมันไม่ใช่4,000ล่ะ
เฮ้ยเกินไปแล้วเปล่ามัน 4,000 ครับถ้าไม่ใช่ขายเลยครับ
อ่ะน้องๆไปสืบมานะคะว่าตัวนี้มันเท่าไหร่
4,000 ครับ
ถ้ามันไม่4,000พี่นันจะเผาตัวนี้ทิ้ง <laughs>
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เอาสิ
4,900
ทำไมต้องเพิ่ม
ก็ 4,900 ไง
ใช่เหรอ
4,900
อ่ะไปสืบมานะคะว่า4,900จริงๆหรือเปล่า
โอ้ยวางเป็นตาเสียวเถอะ หมดแล้ว
ซ้ำนี่นะ4,000นะ
ก็ใช่ไงก็ถึงบอกว่า 4,000
โอ้
โอ้
ยหนอ โดน
เอ้า
โอ้โห
มันมีอีกตัวนี่
มึงเกินไปแล้ว
โอ้ยมันมีอีกว่าอยู่มันคือมีแค่นั้น
โอ้โหนี่ถึงขนาดซื้อพญานาคมาบูชาเลยใช่ไหม
มึงให้เกียรติมังกรด้วยครับ เฮ้ยยกไม่ไหวเรื่องจริงเฮีย
ชอบพญานาคขนาดนั้นไม่บอกเดี๋ยวพาไปคำชะโนด
เฮ้ยยกไม่ไหวจริง โอ้ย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 ลูก ทุเรียนหมอนทอง
อุ้ยน่าอร่อยจังเลย เอา
ว้ายอันบักเอก สมพ่อยกบ่ขึ้น
ปะโถคุณบิ๊กเอ้ย เอาแป้งมา
แป้ง
ถูคอหวย
โอ้
<laughs>
ย 1 2 3โอ้ ปวดโพสแท้ดอก
โอ้ ทำไมคุณถึงชอบ โงกุลคะ
มันเป็นพระเอกเหมือนเขานี่แหละ
ไหนท่าเบ่งปล่อยพลังมัน
ป๊าด
<laughs> ขอมาอีกรอบ
ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ เสียวแท้ เสียวอีหลีเสียวอีหลี
ขอเสียงเสียวหน่อยค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่ใช่ คนละเสียงหรือเปล่า มันใส่อย่างนี้หรอ
โอ้
ใช่ไหมอ่ะ
มันต้องขนาดนี้เลยเหรอพี่บิ๊ก
ขนาดไหนเน้น ว้าย ราชาโฟ
ไม่ต้อง เอามาอีกแล้วนะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เฮ้ยมันไม่ลงอ่ะเฮ้ยเจ๊บเฮ้ย เกินไปแล้วเปล่าน้องๆหนูๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยหนวดเกือบหล่น แนน โอ้ย
เอาพี่บิ๊กจริงๆเหรอมัน4,000จริงๆเหรอไหนว่ามัน
มัน 4,000มัน4,000แนนไปหาสืบมาโหลด
ได้ ถ้านายไม่ได้ราคานี้ล่ะ
แสดงว่าเขาโกง อีหลี ถ้าไม่ได้4,000แสดงว่าเขาโกง มึงถือโกงแล้ว
นายว่าอย่างต่ำก็8,000ไป
โอ้แพงโพด 8,000 เขาไม่ซื้อหรอก
ไม่งั้นก็เป็นหมื่นอะ นั่นไง
ของเล่นอะไรเขาเล่นกันเป็นหมื่นบ้า
โอ้ยหาเงินสิกินข้าวก็บ่มี มาเบิดน้ำแต่ดักกอนบอนนี่ล่ะเด้อ
ไม่ถึงแนน
ไม่ถึงนั่นคือเท่าไหร่ล่ะ
เฮ้ยเข้าทางเรียบร้อยลงล็อก
น่ะเปลี่ยนเรื่อง
ไม่ถึง 4,000 จริงๆก็บอกให้ไปหาข้อมูลมาโลด
ไหนขอ ไม่หาไหนบิน
บ้าไม่มีเขาไม่มีบินกันหรอก
ไหนหลักฐานการโอน
ไม่มีครับไม่มีครับ
ซื้อของมันก็ต้องมีหลักฐานการโอนสิมีแชทสิ จุดธูปสั่งหรือไง
เดี๋ยวสิหาให้หรอกเดี๋ยวจะหาให้
จริงหรือเปล่า เอามาดูตอนนี้เลย
บอ ประกอบอยู่ตั้งใจอยู่แน่นู้กวนเขาหลายเว้ย
มึงไม่ต้องโมโหนี่แหละเวลามึงโกหกจะเป็นอย่างนี้พี่บิ๊ก <laughs> ดันหัวเราะ
เอาเธออย่ามาใกล้เด้อ เครียดเหรอ เธออย่าเพิ่งกวนเขาได้ไหม
นั้นไม่กวน
น้องๆครับช่วยบอกให้ อีเวนต์นี่หยุดสักทีเถอะวะพี่ว่านะ
ค
ชักจะเหิมเกิมกันไปละ
ือเงิน 4,000 5,000 10,000นี่เอาไปซื้อทองเก็บไว้ไม่ดีกว่าเหรอแล้วมาซื้อเนี่ย
ทองราคาลงครับช่วงนี้ครับฮัลโหล
โอ้โหแล้วอย่างนี้ใครจะมาบ้าซื้อกับเธอ อ่ะให้ถามน้องๆซิน้องๆจะซื้อไหม
ซื้อ
อ่ะ5,000 4,000เนี่ยจะซื้อไหมแบบเนี้ย
คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวพี่ให้ออกช่อง ซื้อ
เว้ยหาพันเนี่ยไปเติมเกมยังมีประโยชน์กว่าเด้อคุณบิ๊กเอ้ย
อารมณ์ดีว่ะจะเสร็จแล้ว
ก่อนอารมณ์ดีอ่ะเอา
เฮ้ย
หลักฐานการโอนมาให้ดูก่อนว่ามัน4,000จริงไหม เอาจริงๆ4,000นั้นก็ว่ามันก็ไม่ควรซื้ออ่ะ
วาย 4,000
เป็นยัง
แย่งกันเอาคนเดียว
อ๋อนี่
มัน limited มัน limited มัน limited มัน limited
แสดงว่าไม่ใช่
limited ครับ
ไม่ต้อง
หมายถึงว่ามัน 4,000 นั่นแหละแต่ว่ามันหายากง่าย
มึงหลุดเมื่อกี้น่ะ
มันหายากมันหายากแม่ เฮ้ยชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายนี่ไง ว้า มาดูมาดูมาดู
ไหนเอาอันนั้นมาดูสิ
ฮะ
หลักฐานการโอนอ่ะ
เดี๋ยวเธอดูนี่ก่อน
พี่บิ๊ก
เดี๋ยวดูหวัดดีสิริเปิดโหมด night
ต้องมีถมน้ำลายด้วยใช่ไหม
งอ เสร็จเป็นไงเธอว่าไงสวยไหมโอ้ดูดิดูดิดูดิผมโคตรสวยอ่ะ
กูเบิดคำสิบอก
สวยไหม
สวยไม่สู้กูหรอก
โอ้เกินไปหรือเปล่า
เอาสรุปมันเท่าไหร่เนี่ย
หวัดดีสิริ เปิดไฟนวลทั้งหมด โอ้
ไม่ใช่หรอกเอาน้องไว้หน้าบ้านไปเปิด
มันยืนกดอยู่ เป็นไงสวยไหมเธอ
เท่าไหร่
4,900
เอาบินมาดู
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
ไม่ต้อง
ไม่เชื่อก็ไปหาถามที่ไหนก็ได้ครับเขาจะตอบว่า 4,900 ทั้งนั้น
ตอนนี้ไม่ขอดูหลักฐานก่อนถึงจะเชื่อ
ไม่เอางี้ดีกว่าเธอรีวิวให้เขาก่อนว่ามันสวยหรือเปล่า มันสวยไหมมันเหมาะกับแบบโนหนึ่งอย่างเขาเปล่า
เหมาะกับคนบ้า
มันเหมาะกับโนหนึ่งอย่างเขานี่แหละก็เอางี้ดีกว่าโอเคครับผมน้องๆทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
ไม่ต้อง
Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวไปประกอบก่อนนะครับบ๊ายบาย
ไม่ต้องรีบปิดคลิปเล ยพี่บิ๊กไม่ต้องเลยเอา ดูเอง
เฮ้ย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 เกินไปแล้วเปล่าโอ้ไม่เอา
ต้อง เอาเท่าไหร่อะ จากบาท
เอ้า 4,900
อีหลีบ่
เออ
มึงอย่าตัวกูนะ
บ่ตัว
เอาไม่โกรธเร็วๆไม่โกรธเลย
ก็ไม่โกรธ ไม่โกรธ
เท่าไหร่
20,000
บิ๊กจริงเหรอ
อันนี้ไม่เอาเด้ออันนี้ไม่เอาอันนี้
มึงไม่ต้องเลยเอา 20,000
อันนี้แกล้งอันนี้แกล้งอันนี้แกล้ง
ไม่
12,000 12,000
สองก็ไม่ได้
เออ
12,000ก็ไม่ได้
8,900
ไม่
นั่นเจ็บมากเขาเจ็บมากเขาเจ็บมากเขาเจ็บมาก
สรุปอี 20,000นี้จริงๆใช่ไหม
ไม่ใช่พูดให้พูดตบมุก
ก็เลิกถ่ายแล้วไงจะมาตบมุกอะไร
นี่ไงถ่ายอยู่เออนะ
ก็บอกน้องไม่เอาไง
โอเคครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกองแก้วเรื่องจะเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนนะโอเคนะเธอ bye bye ก่อนเธอ bye bye ก่อน bye bye ก่อนเร็ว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  bye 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 เร็ว
ไม่ต้องเลย